สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับไม่ late นะครับผมในช่วง Q&A นะครับผมตรงกับวันอาทิตย์เป๊ะนะครับผม สำหรับ Boarding Time Shop นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับแผ่น Boarding Time ตอนนี้ 8 1 หมดแล้วนะครับเหลือแต่ไซส์8 กับ 8 2 นะครับ 8 ก็เกือบหมดแล้วเหมือนกันนะครับผมสำหรับสกรีนแผ่นที่สกรีนเป็นโลโก้ของ Boarding Time นะครับแต่แผ่น blank ยังมีทุกไซส์เหมือนเดิมนะครับยังมีทุกไซส์มี 8.5 ติดมา 1 แผ่นนะครับ ถ้าใครอยากจะลองก็ได้นะ 85 มีติดมา 1 แผ่นแล้วก็มี 8 81 82 85 นะครับผล blank ยังมีอยู่นะครับผมโอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมก็วันนี้ผมจะมาตอบคำถามนะครับเกี่ยวกับ คำถามจากอาทิตย์ที่แล้วผมติดค้าง น้องคนนี้ไว้นะ ว่า มีการดูแลหัวเข่ายังไงบ้างครับผม 37 แล้วเล่นมากเล่นน้อยก็มีปัญหาเรื่องเจ็บเข่าเหมือนเดิมนะครับก็ง่ายๆเลย คำถามคือเขาอายุ 37 แล้วเล่นมากหรือเล่นน้อยก็เจ็บเข่าเหมือนกันนะครับมีวิธีดูแลหัวเข่ายังไงนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าผมมีวิธีการคิดยังไงหรือว่ามีวิธีการจัดการกับตัวเองยังไงนะครับในความคิดเห็นของผมนะครับผมโอเคไปดูดีกว่าครับ ครับก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องการดูแลหัวเข่าผมขอเกริ่นไว้สักนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับ ร่างกายของมนุษย์เรานะครับผม ร่างกายของมนุษย์เรามีความคงทนแข็งแรงไม่เท่ากันนะครับ แม้กระทั่งคนในอายุเดียวกันนะครับผมออกกำลังกายเท่ากัน กินเหมือนกันทุกอย่างนะครับแต่ความแข็งแรงก็ไม่เท่ากันนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับผมอยากให้ทุกคนเข้าใจจุดนี้ก่อนว่าบางคนก็เจ็บบางคนก็ไม่เจ็บเห็นไหมครับบางคนป่วยบางคนไม่ป่วยโรคนี้อะไรประมาณนี้นะครับคือร่างกายมนุษย์คือมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับผมอยากให้เข้าใจจุดนี้ก่อนนะครับโอเคนะครับก่อนที่เราจะไปเข้า การดูแล หัวเข่าเนี่ย ผมอยากจะพูดถึงสาเหตุที่มันทำให้เราเจ็บก่อนนะครับผมเป็นการ check up แล้วกันนะครับผมสาเหตุที่จะทำให้เราเจ็บก็จะมีอยู่ไม่กี่ประเด็นนะครับผมยกมาประเด็นแรกก่อนเลยนะครับประเด็นแรกก็เกี่ยวกับ การจะบอกไงการเล่นนะครับและช่วงอายุนะครับผมถามมาว่าเขาอายุ37แล้วเขาเล่นมากเล่นน้อยก็เจ็บผมต้องขอยกยอดไว้ตรงนี้ก่อนว่า ถ้า คุณอายุ37แล้วนะแล้วคุณไม่เคยเล่นมาเลยเนี่ย แล้วคุณมาเล่นน่ะเจ็บแน่นอนครับแต่เด็กอายุน้อยๆไม่เคยเล่นเลยแล้วมาเล่นผมว่าไม่เจ็บนะครับไม่น่าจะมีปัญหาแต่ครั้นี้เขาอายุ37แล้วก็คือ ถ้าเกิดไม่เคยเล่นมาเลยแล้วเจ็บเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะอะไรเพราะว่า หัวเข่าเนี่ยสมมุติถ้าเกิดเราเล่นไปเนี่ยถ้าเกิดคนไม่เคยเล่นเลยนะครับ จะไม่มีกล้ามเนื้อ support มันเลย มันก็จะหลวมครับ มันก็กระแทกแรงนะครับ มันก็จะทำให้เกิดอาการเจ็บ แต่สำหรับคนที่เคยเล่นมาแล้วนะครับ เคยเล่นอย่างผมอย่างเงี้ย หรือคนอายุเยอะๆหลายๆคนที่ยังเล่นกระโดดอะไรได้ปกติ แล้วเล่นปกติแล้วไม่เจ็บนะครับ ก็เพราะว่าเขาเคยเล่นมาแล้วนะครับ มีกล้ามเนื้อ support นะครับ แต่ครั้งนี้ถ้าเกิดคนที่เคยเล่นมาแล้วอย่างผมแล้วเจ็บ เป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ ก็มีหนึ่งเลยสาเหตุก็คือล้มก็ได้นะครับผมแต่อันนี้เขาไม่ได้เกี่ยวกับล้มนะ อันนี้ที่ถามมาคือเล่นน้อยเล่นมากเจ็บ สาเหตุที่จะเจ็บก็คือการกระแทกซ้ำๆครับ ในอายุผมนะ ผมกลับมาเล่นช่วงแรกๆนะ ผมจำได้ผมก็ยังโอเคอยู่นะ ผมก็ยังเล่นท่าซ้ำๆได้อยู่ แต่ช่วงเนี้ยคือผมจะไม่เล่นซ้ำเยอะเลย เพราะว่ามันรู้สึกเลยมันกระแทกมันจะเจ็บครับผม ยกตัวอย่างผมเล่น Rock and Roll หนที่แล้วที่ผมโชว์ Rock and Roll นะครับ ก็จะบอกไงอะ เล่นพอผมจะบอกไงไม่จะบอกไง ไม่จบ2-3ทีแล้วผมต้องวิ่งลงเนี่ยผมพอเลยเพราะผมรู้สึกมันกระแทก มันก็จะเจ็บนะครับ ผมก็หยุด แล้วก็ตอนนี้ผมเล่นฝึก frontside kickflip นะครับผมฝึกสักพักหนึ่งก็รู้สึกต้องหยุดครับ ถ้าไม่หยุดก็จะเจ็บนะครับเพราะรู้สึกได้เลย ประมาณนั้นนะครับ คือ ถ้าเกิดคนที่เคยเล่นแล้วเจ็บก็จะเป็นสาเหตุการเล่นอะไรซ้ำๆกระแทกซ้ำๆนะครับ ก็จะทำให้เจ็บได้นะครับสำหรับอายุผมว่าอายุที่เริ่มเยอะขึ้นมานะครับ น่าจะประมาณคนอายุ 37 38 อะไรขึ้นไปเนี่ยก็มีผลและการเล่นซ้ำๆก็จะทำให้เจ็บนะครับผมว่าก็ไม่น่ามีนะครับ ประเด็นที่จะทำให้เราเจ็บหัวเข่าไม่ว่าเล่นมากเล่นน้อย ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับ คราวนี้เราไปดูการดูแลหัวเข่าของผมบ้างดีกว่านะครับผมการดูแลหัวเข่าของผมนะครับ สิ่งแรกเลยที่ผมทำก็คือ การยืนนะครับ การ posture ของผมนะครับ การยืนนะครับ ผมจะเป็นคนหนึ่งที่ยืนไม่เต็มเท้านะครับ ผมจะเขย่งเหมือนใช้ปลายเท้าทิปคอยดักจะบอกไง ขอโทษนะครับ ใช้เท้าครับ ใช้เท้าช่วงเนี้ย ผมจะลงน้ำหนักอยู่เท้าช่วงนี้ตลอดนะครับ ช่วงนี้นะครับ โทษทีนะใช้เท้าเลย จะไม่ยืนเต็มอย่างนี้นะครับ ยืนเท้าเพราะอะไร เพราะผมจะมีแรงยึบหยับยึบหยับยึบหยับนะครับ ผมจะยืนเนี่ยส่วนเนี้ยที่จะใช้ คืออันแรกเลยก็คือ posture นะครับ ที่วิธียืนนะครับ วิธียืนนี้คือสำคัญเลยนะ เพราะว่ามันช่วยซับแรงกระแทกนะครับ อันที่สองคือการย่อนะครับ วิธียืนเสร็จนะครับ เวลาลงเวลาขึ้นเงี้ย เวลาลงเวลาอะไรเงี้ย พยายามอย่าลงแข็งๆครับ พยายามย่อให้ติดนะครับ ลงแล้วก็ฟืบลงแล้วก็ฟืบนะครับ ช่วยได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดยังไม่ไหวอีกนะครับ ผมก็แนะนำที่รัดเข่านะครับ คนที่ หัดใหม่ๆเลยยิ่งคนหัดใหม่ๆช่วงแรกที่ผมกลับมาใหม่ๆผมก็รัดเข่านะครับรัดตลอดเลยเพราะว่าเจ็บครับ ก็ควรที่จะรัดนะครับผม สำหรับคนที่เล่นมากเล่นน้อยและยังเจ็บอยู่นะครับลองรัดเข่านะครับรัดให้แน่นเลยนะครับเป็นของผมไม่อยู่ซะแล้วด้วยมันจะเป็นตัวที่แบบเว้นหัวเข่าหน่อยแล้วก็รัดให้แน่นเลยมันจะ support ช่วง จะบอกไง support ช่วงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ support ช่วงหัวเข่านี้ทั้งหมดเลยคือกล้ามเนื้อทั้งหมดนี้จะ support นะครับแล้วถ้าเกิดเล่นจนชินแล้วนะครับถ้าเกิดจะบอกไงอ่ะ เล่นจนชินแล้วรู้สึกว่าไม่เจ็บแล้วอะไรเงี้ยก็ลองค่อยๆถอดแล้วก็ลองเล่นเอ้ยได้ก็อาจจะดีขึ้นนะครับผมถ้าเกิดใส่ support เข่าแล้วก็ยังเจ็บอยู่นะครับผมก็แนะนำนะครับว่าให้ปรึกษาแพทย์ดีกว่านะครับว่าทำไมเฮ้ยหัวเข่าเราน้ำหมดหรือเปล่าหรือว่ามีอาการอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็แนะนำให้ปรึกษาแพทย์เลยนะครับแล้วก็ประเด็นอื่นๆก็คือถ้าเกิดอายุน้อยอายุมากไม่รู้หรอกถ้าเกิดโดด step สูงๆอ่ะไม่เหลือแล้วครับเจ็บ <laughs> ถ้าโดด step สูงๆไม่เหลือครับโดนบ่อยๆเขาก็เจ็บนะครับก็มีแค่นี้นะครับวิธีการรักษาของผมนะก็หวังว่าจะ ช่วยได้มั้งนะครับในการ รักษาหัวเข่านะครับดูแลรักษาหัวเข่าของตัวเองให้เล่นได้นานๆนะครับแล้วก็พวก อาวุโสสูงวัยนะครับควรที่จะต้องหาใน support ตัวเองนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างที่ผมบอกนะครับแล้วยังเจ็บอยู่ก็แนะนำนะครับปรึกษาแพทย์ดีที่สุดนะครับโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับถ้าใครชอบก็ช่วยแชร์ไลค์ subscribe ผมด้วยเจอกันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ จะบอกว่าเหมือนผมไม่รักษาก็ไม่ใช่นะผมก็ดูแลมันอยู่นะครับผมโดยวิธีการเล่นวิธีระวังอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าผมหลังๆผมจะไม่ค่อยยอมอยากเจ็บเท่าไหร่นะเพราะว่าผมต้องระวังเพราะเจ็บทีนึงเนี่ยมันไม่ใช่แค่เล่นไม่ได้นะครับผมมันยาวด้วยแล้วมันเรื้อรังนะครับสำหรับคนอายุเยอะนะครับก็หมดสนุก